น้ำจะกระตกกระจายลงมาบนนี้เหรอคล้ายๆเป็นหมอกเป็นอย่างอยู่จุดนี้นะเราสามารถมานอนได้แม่นบ่อยู่นี่
เจ้า มานอนมาพักได้
โอ
เป็นฟาร์มสเตย์
้
กลับมาแล้วมาท่านกินข้าวกินน้ำได้ประมาณตอนสิบโมง
เออมา มาจะโมง
ตอนนี้พวกเราก็จะขี่เรือไปตามสายน้ำอูที่เมืองงอยเก่าแห่งนี้ต่อไปที่ตาดหมอกนะตาดหมอกนี่เราจะต้องไปจอดเรือแล้วก็ย่างไปนั่นวะ
นั่นแหละไปจอดเถื่อบาทคอน
อ่า ก็วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอต่อจากอ่า
บอก
อี พี ที่แล้วเลยว่าตอนที่แล้วนะที่พวกเราขี่เรือออกจากตัวบ้านเมืองงอยเก่ามาแล้วว่าจะไปเบิ่งตาดหมอกเลยแต่ว่ามาแวะเบิ่งงัวก่อนวิดีโอมันยาวก็เลยว่าเฮ็ดเป็นสองตอนนะตอนนี้เราก็สิขี่เรือต่อไปที่ตาดหมอกอีกไก่ว่าสิฮอดตาดหมอกนะ
บ่ได้ก่อนเลย
นี่ก็ฮอดละเดี๋ยวไปเบิ่งตาดหมอกกันนะว่าสิงามขนาดใดตาดหมอกท่านเห็นบอกว่าเป็นตาดที่น้ำตกลงมาค่อนข้างจะสูงเนาะแล้วก็อ่ามันจะมีละอองหรือว่ามีฝอยของน้ำนะเป็นหมอกเนาะเขาจะเลยเอิ้นว่าตาดหมอกว่าซั่นเราไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นจังไดนะPadubDinก็บ่เคยไปจักเทื่อตาดหมอกนี่ก็เป็นสายน้ำอูระหว่างเมืองงอยเก่านะไปหาหนองเขียววิวมันงามเลยแบบนี้เลยตอนนี้เราก็ขี่เรือมาฮอดจุดที่จะลงเรือแล้วเนาะหลังจากลงเรือแล้วเดี๋ยวก็สิย่างไปขึ้นไปบ้านเขาเจ้านี่ก็ย่างไปหาตาดวิวงามแบบนี้เลยเด้เฮาย่างไปประมาณจักจักชั่วโมงแหละย่างไปหาตาดได้ฮอน
จะมีสี่สิบนาทีนี่
อ๋อย่างเข้าไปประมาณสี่สิบนาทีแล้วบ้านนี้เป็นบ้านหยังกะ
บ้านสปอง
บ้านสบปอง
นั่นแหละ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นท่าเรือบ้านสบปองนะเขาก็จะเอาเรือจอดไว้นี่เราก็สิย่างไปเรื่องการย่างไปหาตาดท่านก่อนทุกคนแต่ก่อนท่านอ่าก็จะมีนักท่องเที่ยวไปกันเรื่อยๆเนาะก่อนโควิดมีนักท่องเที่ยวมาหลายเนาะก็จะมีทางมีอย่างไปแต่ว่าอ่าเป็นเวลาเกือบจะสองจะเข้าสามปีแล้วที่บ่มีผู้ใดไปตั้งแต่มีการระบาดของโควิดมาแล้วก็เขาปิดประเทศบ่มีนักท่องเที่ยวเนาะก็เลยบ่มีผู้ใดไปตาดว่าซั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าจะมีทางไปบ่ในการที่จะไปหาตาดท่านถ้าบ่มีทางก็ต้องให้ไอ้พรน่ะเนาะเป็นคน <laughs> บุปลาไป ตอนนี้เขาก็ย่างขึ้นมาที่บ้านสบกองนะ เป็นแถวแถวกลางบ้าน เขาจะมีเรียกอย่างนี้ที่นี่
นี่เฮ็ดจังอันนี้ เฮ็ดควัน
อ๋อเฮ็ดขวัญ เฮ็ดขวัญอยู่ไหนมัน
เออไปแล้วขอบใจอะไร ย่างเดี๋ยวย่างเลย
<laughs>
อัน
นี่ไป
เขาเขาเขาไป เออจะมาต้าน
จอตัด เมียละไก่เอ้ไก่
จะมีจะมีทางไปใดอยู่ตี
มา
ทางพอไปใดอยู่ตี
ได้แล้วบ่
ได้ปะ
มาแล้วมันมันเลิกกันนะให้ข้าวพันกินข้าวกันมานะ
เออเออเออเบิ่งก่อนทางเมื่อเราเฝ้ามาอยู่ดอก เพราะว่าเรา
<laughs>
ทาง ทางตาแต่ก็ มัวบางแนวนั่นแล้วเกี่ยงแล้ว
ไปทางลุ่มทางลุ่มทางถึง
โอ้
เออไปทางบุกก็ได้ไปทางน้ำก็ได้เขาทางหมดละ
เออ เออดีดี
โอ
สะอาดแล้ว
้
กลับมาแล้วมาท่านกินข้าวกินน้ำได้ประมาณตอนสิบโมงสิบโมงปลายนี่ได้มัดแขนเลยได้
เออมา มาจะโมง มาจะมาทันบ่
โอ้
เนาะ
เออ
<laughs> เบิ่งตัวจริงเนาะคันทัน
มาตอนเดียวก็
ก็บ่รนดอกเบื่อมัน
มาห่วงได้
เออมาตอนเดียวก็มาตอนนั้นก็ได้
ไปมา
ได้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 ขอบใจขอบใจได้ขอบใจได้
อันมากินหักเอาไว้เถอะ
ตอนนี้เพิ่น เพิ่นถางทางขึ้นไปแล้วว่าซั่นน่ะ เนาะไทยบ้านเขาเจ้าไปเฮ็ดทางเฮ็ดหยังแล้วว่าซั่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าทางขึ้นไปจะเป็นจังได อันนี้ก็เป็นบ้านซบกองเลย โอ้มีวัดน้ำเนาะบ้านนี้ก็ โอ้มีวัดอยู่เทิงหั่น หลังจากเขา เอาเรือมาจอดเนาะขึ้นมา บอนเขาเจ้าเฮ็ดขวัญนี่ เอาทางขึ้นไปนี่เลยล่ะต้องมีคนพาไปจึงไปได้ปะตานี่หรือว่าไปเองก็ได้
เออไปเองก็ได้แต่ว่าทุไลมันเขามักจานนิดหน่อยไปเนี่ย
อ๋อ
ตามกันไป
อาจมาอาจจะให้เด็กน้อยอยู่แถวบ้านนี้พาไปอย่างซี่เนาะ
เนี่ย
ไปตาดนี่ถ้าเรามาแต่บนอื่นบ่เคยไปสิบ่ฮู้ทางเลย ว่าย่างไปก็ไกลเติบนะประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีในการย่างไป ให้เด็กน้อยแถวบ้านนี้พาไปนะครับ เอาเงินเอาอย่างให้เขาเจ้าเล็กๆน้อยๆก็ได้ เพื่อได้อยากไปนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะการเดินทางไปจะเป็นจังไดแล้วก็ตาจะเป็นจังไดโอ้อันนี้เป็นสายน้ำเขาเจ้าวะ
นั่นแหละ
โอ้สายน้ำก๊อก เอาข้ามถงนาไปแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ย่าง อ่าผ่านถงนาเขาเจ้าไป
โอ้มันเนาะโบอยู่เนาะ โม่แต่งอ่ะ
<laughs>
อืม
ปลูกมะแตง
เฮ้ยจริงงามลุง ดีแท้เอาเฟืองปูเนาะปูเวลาปูเฟืองปู แล้วมันเป็นดินซุ่มตลอด
อืม
เขาสะพุนมันง่ายเดี๋ยวสะพุน
อันนี้เป็นน้ำกล่องวะ
เออจิเมื่อไทยหูมือไทยได้เราจิมาไทยหูเนี่ย
<laughs>
อ่าอืม
อันนี้เป็นสายน้ำกล่องวะห้วยกล่องวะ
นี่แหละ ห้วยกอเขาห้อยน่ะ
อ๋อ เป็นห้วยกล่องอยู่ทางใต้ก็จะมีน้ำเซกล่องนะ <laughs> อันนี้มีน้ำห้วยกล่อง เป็นน้ำที่ไหลมาแต่ตาดหมอกนะน้ำ กล่องนี่ นี่ก็จะเรียกงัวปักไหลนี่ก็ แถวนอกๆก็จะแบบนี้เนาะ บรรยากาศดีดี ทุกคนระวังเส้นทางที่จะไปหาตาดหมอกนะ จะมีเป็นคล้ายๆเป็นโฮมสเตย์อยู่นี่บักงามๆตอนนี้เราย่างเข้ามานะไอไซใช่ไหม
แม่นแล้ว
ไอไซเพิ่นพายางแล้วเบิ่งไอไซจะเฮ็ดเป็น
มันมีบังกะโลอยู่ซ่องซ่องหลัง
อ๋อมีบังกะโลมีอย่างอยู่นี่
อ่านี่ก็มีร้านกาแฟน้อยเนาะกาแฟกาแฟดำ
เราสามารถมานอนได้แม่นบ่อยู่นี่
เจ้ามานอนมาพักได้
อ๋อ
เป็นฟาร์มสเตย์
เป็นฟาร์มสเตย์นะ
อ่าแต่อยู่นี่มันบ่มีอินเทอร์เน็ต ไฟฟ้าเขาก็ใช้โซลาร์เอาธรรมดานั่นล่ะ
อ๋อ
พอพอไต่ได้
บรรยากาศคักๆเลยปลูกต้นกล้วยว่ากระหลายแถวนี้
อ่า ต้นกล้วยต้นมะฮุ่ง
เลย
เลาะเบิ่งก็ได้เจ้าก็นอนเต็นท์
อ๋อ
นอนบังกะโลเมื่อคืนนี้ก็
ถ้าสิมาต้องได้จองมาก่อนป่ะ
เอ่อโทรศัพท์มาหาก่อนก็ได้
อ๋อเดี๋ยวเพื่อว่ามีแขกมีหยังบ่
แล้วเราก็กะเกียมอิหยังน่ะช่วงนี้มันก็บ่มีแขกมีหยังหลายดอกแบบว่า
อ๋อ นี่บังกะโลเต็มมาเขาจะนอนเต็นท์
อ่าเขาเจ้าก็นอนเต็นท์ได้นอนบังกะโลหลายคน
มาคุ้มอยู่บ้านเลย
อ๋อเดี๋ยว
อืม
ก็จะบรรยากาศคักๆแบบนี้เลยนะ
<laughs> บรรยากาศธรรมชาติ
อ๋อเดี๋ยวมีฝรั่งมาพัก
อ่าอ่า
<laughs> เออเป็นตามาพักเลยมื้อหน้าได้มื้อหน้าสิมาพักนำ
มื้อหน้ามื้อหน้ามาโลด
เด้อบ่ฮู้ได้ว่ามีนี่
เป็นกันเองเลย
เด้อ
อ่า
บ่ยากข้อยบอก
อ๋อ
อ่า
เราน่ะมันอยู่นี่เราว่าบ่แม่นบ่แม่นอันนี้มันที่หนึ่งข้อยอยากไปเบิ่งที่สองอ๋อ
<laughs> อ่า
อ๋อ
เราเป็นไกด์หรือว่าเจ้าเป็นไกด์
<laughs>
งงเลยผู้ใด
<laughs> งงแล้วเนาะ
อ๋อเพิ่นก็ไปตาดมานะเขากำลังสิไปตาดเพิ่นว่างามอยู่ว่าซั่น
เออ เอาไปเบิ่งตาด
งามงาม
งามอยู่อ๋อเด้อ
เบิ่งตาด ไปลิ้นตาดก่อนก็ได้
ฝาก
เด้อ
กลับมามาแวะกินน้ำส้มน้ำชากาแฟก็นั่งร่วมกันเป็นไหมยังเนาะ
เด้อ เด้อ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 
เนาะ
ต้องเลยจิมานอนอยู่นี่ได้บ่
อ๋อ
อ่าอ่า
นานเนาะ
<laughs> อ๋อ
พาหมู่เพื่อนมาก็ได้ผู้แซวผู้สาวก็ได้เป็นกันเอง
เด้อ <laughs>
อืม
สู้นำเจ้าของไปได้บ่ได้อันตา
<laughs>
ถ้าผู้ใดมักอันแบบว่ามาพักผ่อนอีหลีล่ะทุกคนมาแล้วก็ตัดขาดเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องอีหยังนี่
แม่นแม่นแบบมารีแลกซ์มามาผ่อนคลาย
เออมา relax เลย
อืมมีหยังก็ร่วมกัน
ได้ผ่อนคลายอีหลีเลยแหละมานี่นะโทรศัพท์มาแล้วก็เอาปิดไฟไว้เลย
อืม
<laughs> มาเบิงบรรยากาศมาเบิงธรรมชาติแล้วก็อยู่ใกล้กับตาดที่พวกเราจะไปนี่นะก็จากนี้ไปหาตาดก็ประมาณสามนาทีเดี๋ยวเราสิไปเบิงตาดกันก่อน
เมื่อวานกินดองพอดีกิน
นะ
ดอกอันนี้
ดอง
<laughs> เพิ่นเอามาผูกให้เรา
วัดมาแม่
อันนี้ก็ปลูกอยู่นี่เลยว่ะมักผูกนี่โอ้ปลูกอยู่สวนนี่หวานนะเพิ่น
วัด ก็มาอยู่
อ่าเพิ่นความจริงเอาอันนี้ก็พอแล้วที่เอาเป็นหน่วยมือนำว่ะ
เอาไปนวดจะกินตื้มอ่ะ
อ๋อเพิ่นให้เป็นหน่วยมือให้เป็นหน่วยมือแล้วบ่มีมีดให้มีดอีก <laughs> ให้ยืมเดี๋ยวมาให้มาส่งนะ
เอามีดให้ยืม
มาเดี๋ยวมาส่งไหน
เอาเม็ดน้อยเอา
เออเดี๋ยวขอบใจเด้อไปเบิ่งตาดกันนะ
โอเคโอเคเป็นหยังโชคดี
เดี๋ยวอยู่ติดกับทุ่งนานี่เลยก็มาพักที่นี่ก็สามารถย่างเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาแถวนี้ได้ยามเขาเจ้าเฮ็ดนาก็น่าจะงามอีกแบบหนึ่ง เป็นนาคันไดได้หน่อยนี่เนาะ
จะเลยใส่น้ำห้วยนี่คือกัน
อ๋อ อันนี้เป็นเถียงนาได้เนาะ
ที่หน้าก็ทับก็มาเฮือนหัว
เออ
นอนก็นอนไปก็ไป
เถียงนาก็มานอนเลยนี่มานอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่ แล้วก็เบิ่งชมวิวเลยเห็นไหมบรรยากาศความคัก น้ำห้วยกองเขาก็ข้ามน้ำอีกบ่อนหนึ่งเขาย่างมานี่ก็จะมีข้ามน้ำอยู่สองสามบ่อน ก่อนที่จะไปฮอดตาด ดังที่ชาวบ้านได้บอกของเขาเนาะก็คืออันเขาเจ้ามาทางทางมาอนามัยทางแล้วเป็นเทียบห้อยเด้ ทางไปก็จะสะอาดสะอาดแบบนี้เลยสะดวกสบายแบบนี้ ก็ เนื่องจากว่าตาดแห่งนี้ท่านเป็นตาดของไทยบ้านศพกองนี่เป็นคนดูแลเองเนาะ ก็ไทยบ้านก็จะมาช่วยกัน ทางทางมาอย่างนี้ เนื่องจากว่าตอนนี้ท่านการท่องเที่ยว ก็กลับมาเนาะจะเป็นการท่องเที่ยวแบบลาวเที่ยวลาวค่ะนะ ก็จะมีคนมาเที่ยวเป็น ระยะระยะโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ต่างๆไทยบ้านก็เลยมาทางทางมาอย่างนี้ ก็สะดวกสบายนะย่างไปแบบนี้เลยข้ามห้วยอีกค่ะพอเขาย่างมาวันนี้แหละทุกคนจะมีอยู่สองแยก ก็สามารถไปหาตาดได้ทั้งสองทางนะทางนี้จะย่างขึ้นไปจะไปฮอดเทิงตาดเลยวะ เออจะไปฮอดเทิงตาดเลยทางนี้ ทางขึ้นภูเนาะแต่ว่าเขาที่ย่างไปตาม อ่าห้วยเนาะ เอามาแยกทางนี้ ย่างเลาะห้วยขึ้นไปแล้วก็ไปฮอดตาดจริงๆนะ แล้วขากลับมาจึงจะกลับมาทางภูถึงนั้น อันนี้เป็นทางงัวได้ ทางงัวได้ทางคนได้มาทางนี้ก็จะได้ยางเลาะขึ้นไปตามห้วยแบบนี้ก็จะได้บรรยากาศนะร่มเย็นเลย เบิ่งธรรมชาติขึ้นไปแบบนี้ คักๆแล้วนี่เลย โอ้ฮอดแล้วได้นี่
แม่นใช่ไหม
บ่แม่นเท่าวะ
แม่นถึง ทีนี้ตัวน้อยดิ
อ๋ออันนี้ตัวน้อย อ๋อข้าเอามาข้าเอาขึ้นไปทางเชิงท่านจะบ่เห็นบ่นี่แม่นบ่ เออวันนี้ก็ยังงามละบนตัวตาดแท้ๆจะสูงวะ
ทุกคนนี่โอ้
สูงกว่านี้ บ่หมื่นที่ห้วยนี่
มึง
อ๋อเป็นหินปูนเนาะจะบ่หมื่นป่ะนะ
นี่ผมเป็นหมอกอันนี้
อ๋อ นี่ยังไม่ทันฮอดเชียวนะอันนี้หาก็ อันนั้นยังไม่ทันฮอดตัวตาดแต่อันนี้ก็เป็นตาดแหละก็งามเหมือนกันเด้ เราจะขึ้นไปต่อ ใส่บ้านหากก็มาเฮ็ดทางใหม่ๆนี่ ตอนเข้ามานี่ PadubDin มาวันใดก็โชคดีตลอดเลยได้ <laughs> ไปวันใดเพิ่นก็เฮ็ดทางไว้ถ่าตลอดเลย ป่านเพิ่นฮู้ว่า PadubDin จะมา มาทางเส้นลมนะมาแล้วก็จะเห็นตาดนี่แล้วก็ ย่างขึ้นบนตาดนี่ โอ้บรรยากาศทองคะ เย็นสบาย เดี๋ยวจะทายยาวขึ้นไปเดี๋ยวให้ฟังเสียงน้ำเสียงธรรมชาติขึ้นไปเนาะ เราอยู่ในเมืองได้ฟังเสียงพอกเสียงเพลง ได้ฟังเสียงรถเสียงยนต์หลายแล้วเรามาฟังเสียงน้ำเสียงธรรมชาติกัน
น้ำมันจะน้อยมันน้ำบ่แห้งไล่ไปได้เลย
อ๋อ
ไก่มันหมดไล่
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว ทวันตาดหมอก เอ้ ช่วงที่ประดินมานี่น้ำไม่ได้หลายปานใดเนาะ
ถ้ากลุ่มออกมาได้นี่ช่วงมันแหละ
ถ้า โอ้
ช่วงคุณแหละ
ถ้าช่วงน้ำไหลก็คือน้ำจะ กระจายเป็นหมอกเป็นอย่างนะอยู่บนบริเวณจุดนี้เนาะ ก็เลยชื่อว่าตาดหมอก แต่ว่าตอนนี้น้ำไม่ได้หลาย น้ำไม่ได้ไหลก็งามอยู่งามเลย ในชาวบ้านหาก็มาเฮ็ดใหม่ๆนี่นะ บอนเปลี่ยนเครื่องก็มันก็มาเฮ็ดใหม่ๆ เออ โอ้งามอยู่ได้ ก็สามารถลง อาบน้ำดินน้ำได้นะ บอนเปลี่ยนเครื่องที่ได้ว่ามาเมื่อกี้ น้ำใส เขียว บริเวณตาดก็ จะมีกระตาขี้เยอะเนาะ มีบอนนังกินข้าวกินน้ำ นั่งชมเบิ่ง บรรยากาศ อ๋อจะเป็นแบบนี้ บริเวณตาดผมเย็นสบายเนาะธรรมชาติดี ก็จะประมาณนี้ได้ทุกคนที่ตาดหมอกเนาะ ก็พวกเขาผู้แหละขี่เรือมาแต่เมืองงอยเก่าผู้แหละแล้วก็มาแวะเบิงงัวของไอพรเนาะจากแวะเบิงงัวแล้วก็มาที่ตาดแถวนี้ มาที่บ้านซบกองก็ย่างขึ้นมาก็บ่ไกลนะทุกคนประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีนี่แหละเนาะก็มาฮอดตาดท่านนี้ก็งามพอสมควรถ้าเป็นช่วงฤดูฝนหรือว่าเป็นช่วงที่น้ำไหลนะน้ำจะกระตกกระจายลงมาบนนี้เหรอคล้ายๆเป็นหมอกเป็นอย่างอยู่จุดนี้นะก็เลยเอิ้นว่าเป็นตาดหมอกนะที่ได้เบ้ามานะก็จะประมาณนี้นะPadubDinจะจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะเดี๋ยวไว้พบเดี๋ยวไว้ไปพบกันวิดีโอต่อไปนะนะแล้วก็ขอขอบใจไอ้พรเนาะที่พามา <laughs> นะไอ้พรพาPadubDinมา ก็ไปพบกันวิดีโอต่อไปด้วยสำหรับวิดีโอนี้PadubDinลาไว้แต่เพียงเท่านี้สบายดีบ๊ายบาย.